สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วาย แซด ดี Yozankide นะครับ แล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเกือบหนึ่งปีนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกม พับจี กันเลยดีกว่า ไปเลย
เขานั้นไม่ดูไม่เคยรู้ตัวเองเลยว่าตัวเองดำ
สวย
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ใครเปิด ulti เมื่อกี้ใครเปิด ulti บอกกูทีเมื่อกี้เปิด ulti เมื่อกี้ไม่ได้ยินใครเปิด ulti
โดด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 
อ่า
คูณพันใครเจอใครเจอยาน้ำไม้กูนะเว้ย
หนึ่งสอง สาม ไม่กูต้องใช้
เพราะว่า
กูฆ่าได้แค่ป้องเดียว
กูจะแดกเว้ย ไม่รู้อ่ะดูดิขอสัญ
อืม
I need a weapon.
ไม่มีเลย
ญา
มันมีไอ้รู้ต้องการยาน้ำป้องเดียวจะได้ครบแล้ว
แบกมันนะ
ภารกิจ อาร์พี
มันนะ เก็บ
ไอพิมพ์แล้วเมื่อไหร่มึงจะเติมเนี่ย
ก็กูเก็บได้ร้อยเจ็ดสิบได้เหลืออีกร้อยห้าเหลืออีกร้อยสามสิบแป๊บเดียว
เออกูไม่รู้นะกูไม่รู้ว่าห้องกูเต็มยังมะมันขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะหมายว่าคนมันมาครึ่งเดียว
อืม
เพื่ออะไรวะ
นี่รู้ไหมว่าถ้าเกิดกูทำพันแล้วเกิดกูเติมครั้งนี้กูกูนำมึงได้สบายสบายเลย
เออไปอยู่ที่อื่นไปเฮียไม่ต้องมาเข้าห้องกูไปไกลๆเลย
ไอ้
สร้างที่ให้ตัวเองจะมาอวดมากครับ
เกิน มันเกินไปบางทีมันเกินไปฟิล
ไปหาคนอื่นอยู่นู่นไปหาเพื่อนที่เขาชวนมึง
ไม่
เออได้ เอ็ม โฟ แล้วเนี่ยกูว่า
ไอเทป
เอ็มโฟ
ไอเทปกูไปเติม
แบบสีดำอย่างเงี้ยเท่สุดอะถ้าไม่นับ เอ็ม โฟ น้ำแข็งเลย เอ็ม โฟ อย่างอื่น
โอ้
อันนั้นสู้ไม่ได้ครับ
ดีที
I got supplies. I got supplies.
เออปืนจาน
ไม่มียาน้ำเลยเว้ย
อันอื่นมันไม่ถนัดกูคิดไม่ออก
วัดวัดวัด
เฮ้ยเวกเตอร์เวกเตอร์อยากใช้อยู่เอ้ยไม่ใช่เวกเตอร์ฟาร์มัส
เอาพี่โออ๋อเออเนาะกูจะกูใจนี่ทำไมวะเออช่างมันเถอะ
มาหากูเลย มึงคิดว่าคนล้ม
ไม่กูทำภารกิจเสร็จแล้วนี่หว่ากูลืมไอ้เหี้ยลืมลืมลืมโทษลืมลืมหลอนหลอน
ต้องใช้กระทะ
โง่
ลืมไปเลยว่าทำภารกิจ
กูเจอปืนเกาะดีกว่า
เกย์
เสร็จแล้วแล้วกูจะอันนั้นทำไมวะไม่เข้าใจเลยจริงๆไอเดิม
มีเอ็มเจ็ดหกสองใครเอาเปล่า กว่าเฮ้ยนั่น
กูกู cover มันจากบนบ้านได้ไหมถ้ามึงอยู่บนบ้าน
เฮ้ยโอ้กระสุนหมดไม่ไม่ไม่มันจะโตกู
เอาอยู่บนบ้าน
Marked a location.
ผมผมอีกตัวอยู่ไหนอะ ไม่เลยผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โหแรกแรกแรก
ป่าไม่แสบตายังเลยเฮียแม่ง
เฮ้ยอ้าวทำไมติดอ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงไหมเข้าวงก่อนดีกว่า
เอ้ยข้างล่างทางไหน เออตายอย่างรวดเร็ว
โอ้ย
นั้นได้ตายไปอีกแล้วเขานั้น
เอ็ม สิบ
โดนคน
เอ็ม เจ็ดของโจ๊กเกอร์มึงก็เฮียเลยคำว่าโจ๊กเกอร์เหรอฮะมึงบ้าเมากัญชาเหรอไอ้ตัด ไอ้เหี้ย แล้วไม่รู้อ่ะเห็นแล้วขึ้นไอ้เหี้ยใช้กันบ่อยชิบหายใช้ชื่อโจ๊กเกอร์ใช้
ชายคนนี้เขาได้ตายไปอีกแล้ว เขามักจะโดนคนตาย เป็นเรื่องปกติและธรรมชาติของเขา เจ้าจะไม่มีวันได้ของพวกนั้น เจ้าไม่เคยมี เจอกันเลย
Marked a location.
คนที่ได้หมายเลขสองนั้นก็จะตายแล้วเอาเลย
พ่อ
เขานั้นได้ล้มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาได้ช่วยเพื่อนของเขาและเพื่อนของเขาก็ตายไปคนหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ยเซฟโดนซ้ำ
คนคนนั้นเขานั้นเป็นคนที่คือไม่เคยเผยหน้าตัวเอง ยกเว้นที่โรงเรียน
มึงไม่มีสโมกเหรอวะเฮ้ย
ซึ่งกูเห็นแล้ว
ไม่มี
เขานั้น
เออ
ไอ้เหี้ย
เป็นนก
ตอนกูตายมึงไม่มีโอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เจอ
สารมึงว่ะ
จงทำอารมณ์ให้ดีไว้
กูไม่มี โอ้ยเหี้ยเขียวไม่ขึ้น พวกมึงจะเงียบมาทำไมวะเงียบมาทำไมวะ ไม่เอาอ่ะ
เอาเอา ตอนนี้เหลือสองขวด มาแบ่งให้ชั้นหน่อย
มีอยู่หกอันเนอะเนี่ย
ขอบคุณครับ น้องชาย
เอออะไรวะ เออว่าลืมเก็บปืนพกเลยเฮียมีภารกิจเก็บปืนพกด้วย เงียบเงียบจริง เงียบเงียบละเงียบละ เงียบกริบเลย เงียบเป็นที่แต่งปืนเลยเฮีย ถามเร็วถามเร็ว มีกี่ตัวถามก่อน ไม่ได้มัน มันตายวงเดี๋ยว นั่งตกปลา
ไอเซฟ ไอเซฟ เซฟ
บนเหรอด้านบนเหรอ เอาตายละ
ไอเซฟ ไอเซฟแม่งมีชีวิตอยู่
อุ้ยพ่อ
เออล้มล้มเอาล้มมาแล้วล้มล้มล้ม
อุ้ยเย็ดแม่ ใจซะใจเพราะมันต้องวิ่งเข้าวงเว้ยเพราะฉะนั้นเราดักเลยเว้ย
เฮ้ย ไอปื้มแอดไอปื้มนะ
อะไรวะไอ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 ฟิล์ม
ไอปื้มมันไอนี่มา
อะไรอะมึงเหรอ
เออไม่รู้ว่าจะไปปะ มันน่าจะไปเล่นเมโทรของมัน
หรือว่าแจ้งเตือน
แจ้งเตือนนั่นแหละ
อ๋อ
กูไม่ค่อยอยากเล่นหรอก
เมโทร มีอะไรใหม่
ถ้าไม่มีตี้กูอ่ะกูก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกเพราะมันอันตราย ใช่ไหม
ๆ อืม
ตอนนี้กูก็นอนเล่นอยู่ แป๊บหนึ่งขอจัดการเล่นแป๊บ ส่วนชายคนนี้เขานั่นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้พูดแต่แต่อืม
กูคือแอคโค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 
ส่วนชายคนนี้เขาเรียกว่าดับเบิลโง่ เขานั้นต้องรับการบำ จะได้ทำภารกิจเสร็จเลย ยายเซฟ เออไม่ใช่เซฟไม่ บอดผมพี่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ผมเกลียดดี
ข้าเกลียดมาก
เอ้ยไอ้ที่นี่
พูดพูดเกลียดปุ๊บแม่งนิ่งเลย
เออ โอ้ภารกิจอาร์
ไอคนทำภารกิจอะ
พี เอส เสร็จอยู่แล้ว
แต่ยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนกู
อ่า
ยิงเพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อนตายแล้ว
ข้าเกลียดท่าน ไอโย จะเอากระทะไปตีจะไปยิงทำไม
ไอ้เหี้ยแม่งกูมีแค่ วี เอส ไอ้สัตว์ยิงระยะไกลโคตรอุบาทเลย
ไอ้ติดเลเซอร์ก็ดีนะพอยิงมันก็โดนในนี่แหละมันแบบกระสุนมันไม่กระจายอะมันโดนหัว
เดี๋ยวนะ โอ้ย
คืออะไร วีเอส
หน้าวางเลยเลย
อะ
ทีม
What? Watch out!
กำแพงเก็บแล้วเก็บแล้วไปเลยไปเลย
เอฟโฟติดเลเซอร์
แล้วให้ไป
ชายคนนี้นั้นเขาได้ใช้ ยู เอ็ม พี ส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบอร์
น็อกเว้ยน็อกเว้ยน็อกมันเว้ย
อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยเขานั้นได้แย่งไอ้นั่นผมไป การที่ผมจะเอากระทะไปตีเพื่อทำ อาร์ พี เอ เสร็จเขานั้นได้การเอา วี เอส ไอ เอส เค ของเขายิง ทำให้ผมไม่ได้ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย
ย้ายคน
ให้คุณรู้สึกปวดหัว
มึงหยุดมึงหยุดบรรยายเหมือนแบกิวดิ โคตรเหมือนไอ้กูนึกถึงแบกิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิ่งมีชีวิตสามตัวนี้
พี่พี่พี่
เรียกว่าสิ่ง นัมเบอร์
ไปเลยไปเลยมันชุบอยู่มันชุบอยู่
สามตัวนี้
ปาเข้าไปในรูปาเข้าไปในรู
อีกตัวหนึ่งก็เกิดมาเป็นคนโง่อีกตัวหนึ่งก็เป็นหน้ากากนก
โอ้ โอ้ย
ส่วน
อยู่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรวะยิงไม่โดนกันเลยหรือไงวะ
ยิง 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 แม่ง เออชุบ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 ใครก่อนก็ได้สักคนหนึ่งเร็วๆ
ส่วนชายคนนี้
ไม่ใช่กระสุนหมดอ่ะ
ไอ้
ส่วนชายสอง
กูตกใจเลยไอ้เหี้ย คือตอนแรกกูกะจะเข้าตอนแรกกูกะจะเข้ามาก่อนเว้ยสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งตัวด้านหลังยิงกูไอ้สัตว์เอ้ยวิธีดักโคตรฉลาดเลยเอาแบบเราเอาแบบนี้บ้างวะเอา
ส่วนไอ้หน้านก กูเบื่อว่ะ ถ้าตายเมื่อไรจะโดนแย่ง อาร์ พี นี่กูเบื่อเลยเศร้าเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยนี่คือเวลาที่กูเล่นกูเจอเจอประมาณนี้แหละเว้ย
ภารกิจอาร์พี กูจะเสร็จ อาร์ พี สองงานสองไอ้นี่แล้วสองภารกิจแล้ว คือดื่มยาน้ำหนึ่งอันแล้วก็อะไรวะ อืมตีบอลด้วยกระถางอีกสองตัวแค่นั้นก็เสร็จแล้ว เศร้าอ่ะ ดีมาถึงเวลาพักต่อแล้ว
ไม่น่า ศพมึงเหรอโอเคเนี่ยเจอแล้วศพมึง
ส่วนนกตัวนี้
เทพลู
เขานั้นกำลังเก็บศพผมอยู่ เราสัตว์พวกนี้
เขาผู้นั้นก็
ดาวพันไปด้วยนกแล้วก็นกตัวใหญ่ นกโง่ มีอยู่สามตัว
<laughs> ดูท่ามันคงจะเค้นมาก ก็รู้ว่ามันจะตายแล้วเราจะให้มันสักตัว
แล้วก็มีนกติดไฟ
เอ้ยช่วยด้วยไอ้เหี้ย
เขานั้นคิดกำลังจะปาไฟใส่คนอื่น
ไอ้เซฟ มึงจะเผากูเหรอ
นกตัวนี้กำลังจะไปล่าเหยื่อ การไปแย่งของคนอื่นเขา
ไอ้เหี้ยเซฟ
เมื่อการทำแล้ว
มึงมึงขวางกูไอ้สัส
นกนี้จะมีกระเป๋าเสือเป็นนกนก เสร็จแล้วตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นนกที่มีกระเป๋าม้ายูนิคอร์น ติดปีกสีชมพูตาเขียว
มึง
มีผม
มีกูมีอะไรจะบอกมึงเว้ยมันไม่ใช่ยูนิคอร์นมันเป็นแรด
แต่กูมองเป็นยูยูนิคอร์นน่ะ
ไม่เป็นไรใครๆก็มองเป็นยูนิคอร์น
ส่วนเขานั้นเลย
กูก็ด้วยตอนนั้นตอนนี้กูไม่รู้อ่ะกูกูว่าเฮ้ยกูใส่กระเป๋ายูนิคอร์นอยู่ไอ้เหี้ยแล้วพักเอาไอ้เหี้ยกระเป๋าแรดนี่หว่าไอ้สัส กูดูโง่ไปเลย
ส่วนหมวกของเขานั้นเขาคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์วอร์ไอ้นี่ เขาคิดว่าตัวเองเป็นเอ่อตัวที่อะไรจะไม่ได้แล้วเป็นใส่หน้ากากแล้วก็มีเอ่อ เสาอากาศอยู่ข้างบนหัว
แมนดา แมนดาโลเรียน
ไม่เอาไม่อยากรู้ ด่ามึง
มันคือแมงดาโดเรียนเลย
นกตัวนี้นะ เขาคือนก
Form up on me.
สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่านกที่ว่า
Marked a location.
เกิดออกมาแล้วหายใจเกินหลายวิทำให้นกตัวนี้สมองพิการ เขาเป็นนกที่ว่า ถ้าไม่เปิดกล้องซูมเขาจะไม่โหด เป็นนกที่ว่าถึงจะมองเห็นได้ต้องเปิดกล้องซูม ก็คือนกใส่แว่น
มึงอยู่อธิบายเหมือนสัตว์โลกเลยไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยเหมือนอธิบายว่ากับมึงอยู่ในแบกิวผสมกับสัตว์โลกเอาชีวิตรอดอะไรอะไรเอาละวันนี้
อืมนกตัวนี้กำลังเดินตามนกนกไป
นกนกคืออะไรวะนกนก
จบการรายงาน
เฮ้ยนกนกนี่เหมือนผู้บรรยายป่ะ นกเหมือนกันไหม
ส่วนนกตัวนี้เป็นนกตัวใหญ่ ที่มีนกนกอยู่อีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างๆไหล่ แล้วก็มีกระเป๋ายูนิคอร์น
อุ้ยพ่อมึงลามได้ด้วยเหรอ
นกตัวนี้จะใช้ลูกซองเป็นอาวุธ และก็เอสเคสของเขา
ไม่ได้แดกไอ้เหี้ยไม่ได้แดกไปแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เขานั้นจะมีหัวกะโหลกของตัวอะไรก็ไม่รู้
I got supplies.
น่าจะเป็นหมา เอามาติดกับไหล่เขา
มันให้กูจริงเหรอ ดูตาแล้วแม่งโคตรไม่น่าเชื่อเอาเลย
เขาเป็นนกดำ เป็นนกสาย ขี้แย่ง ทำร้ายคนอื่น เขานั้น คิดไม่ออกแล้ววะเอาเล็กดีวะ ก็
มึงเอามึงเอาสักสายพันธุ์ได้ไหมเหี้ยกูงงกับคำบรรยายมึงไอ้เหี้ยสรุปกูเป็นตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ทีดิ
ก็คือ
ไอ้ที่กูได้ยินคือนกตัวใหญ่อยู่ในกระดูกของ
เขาก็คือ มันก็คือนกตัวใหญ่มีกระดูกรอบตัว นกขาดสารอาหารนกตัวใหญ่ ที่มีนกข้างๆตัวตัวเมีย
ไม่มีตัวผู้เหรอ
กูจะตัวเมียทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมทำไมผู้บรรยายร้ายกาจอย่างเงี้ย
นี่มันทีกู
ตอกย้ำให้เธอรู้สึก
เราจะกลับมาที่นกตัวเดิมซึ่งเป็นนกกระเป๋าเสือหรือตัวอะไรหรือควายอะไรเนี่ยมันใส่ของมันใส่ตรงนั้นมันควายกลมๆแล้วก็มีมันตัวเสือ อืม
หนูมันเป็นตัวเหี้ยอะไรวะ
ส่วนข้างหน้าเขาก็จะเป็นเออเป็นคัมภีร์เออเหมือนในนารูโตะจำแบบ ดูนารูโตะไว้
เคยเคยดูเคยดูเคยดู
อะไรจะเหมือนของเขา เขานั้นใส่ชุดเป็น นกนกนกนินจา เขาคิดว่าตัวเองเป็น
เป็นไร
นกตัวนี้เป็นนกสายพันธุ์ที่
กูแย่
หา
ไอ้เหี้ยพม่า
หาที่ค่อนข้างจะเออหาง่ายหายากดีวะ
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยกูใครก็ได้มาช่วยกู
หาง่ายดีกว่า
เด็กกู ไอ้เหี้ยแม่งยิงเกาะกูแตก
ส่วนตอนนี้นกสองตัวนี้กำลังผสมพันธุ์กันอยู่นั่นคือนกนกกับนกปัญญาอ่อน
แตก เกลียดคำนี้ชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันโคตรเหี้ยเลย คัดคัดคัด ไอ้เหี้ยผู้บรรยายโคตรเหี้ยเลยผู้บรรยาย
เอ้า อ้าวตอนมึงมึงมึงเคยดูสารคดีเหรอเขาก็ดูตอนมันไอ้นี่กันเหมือนกันนั่นแหละ
Form up on me.
ผู้บรรยายเหี้ย
ไปไปกับมันเป็นแค่สัตว์
หมายถึงหมายถึงมึงเหรอเป็นแค่สัตว์
ตอนนี้เขากำลังสู้กับเออคิดก่อนขอคิดก่อนขอคิดขอคิด อีกตัวนั้นมี เอ ดับเบิลยู อยู่
Watch out!
ดูก็รู้แล้วว่านั่นคือ เอ ดับเบิลยู นกตัวนั้นใช้ sniper rifle ที่เรียกว่า เอ ดับเบิลยู ตอนนี้เขากำลังเอา <laughs> ไม่ตายแล้ว
อืมอืม
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยกระจก
นกที่ได้ เอ็ม วี พี นั้นได้เสียกับไอ้นั่นไปแล้วนกที่อ่านกปัญญาอ่อน นกปัญญาอ่อนนั้นเขาได้เสียกับนกปัญญาอ่อนไปแล้วนกปัญญาอ่อนได้เอาเขาจนเขานั้น
อะไร
น่าจะรู้นั่นคืออะไรอ่ะไม่ต้องพูดก็รู้
มึง
ออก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 รอนานแล้วพักนานแล้วหยุดพักแล้ว